สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะครับนะ ตอนนี้หลังจากลุ้นหวยไปแล้วนะครับ เลขที่ออกนะฮะ เก้าสองนะครับ ปูบอกว่าไม่ถูกนะ <laughs> ปู ไม่ได้กินแล้วนะ ปูก็จะกลับแล้วนะตอนนี้ <laughs> หลังจากมาให้กำลังใจเรานะฮะ วันหน้ายังมีโอกาสเสมอนะครับ ทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกนะครับ <laughs> ป้าไทยบ้านถูกกับเขาไหมเนี่ย ไม่ได้เล่นเลยฮะน้องโอ้ก็ไม่ถูกนะฮะเสียด <laughs> เสียดอยู่บ่ <laughs> เออ นี่ครับ ปู่ก็เตรียมเดินทางกลับนะฮะทุกท่าน ฝั่งนู้นก็กำลังสนุกกันเลยนะครับ ลุงพลขับรถนะฮะอ่ะเดี๋ยวปู่ก็กลับแล้วนะครับ เดินทางปลอดภัยครับปู่ครับ อ่า แล้วก็ อ่า เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวปู่ก็มาให้กำลังใจเราอีกนะครับนะ นี่ก็ระยะทางไม่ไกลนะครับ จากปู่มาก็น่าจะประมาณยี่สิบกิโลนะครับ จากวังเยี่ยมมานะครับ ก็ปู่มาให้กำลังใจเราเสมอนะครับ เวลาเรามาทำงานที่นี่นะครับนะ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะฮะอยู่ที่ชุมชนยูทูบเบอร์ของเรานะครับ แม่ครัวก็ทำกับขอกกับข้าวให้คุณลุงทานตอนบ่ายสามเสร็จนะ ตอนนี้ก็ตุ้มโฮมกันอยู่นู่นนะ จุดก่อสร้างเรานะครับ ตอนนี้เราก็รอปูนนะครับ รอปูนเพื่อที่จะ ได้ช่วยคุณลุงทำงานนะครับ ก่อนที่ วันนี้จะผ่านพ้นไปเนาะงานวันนี้ต้องเสร็จนะฮะต้องช่วยกันนะครับ กำลังวันนี้ก็ มีพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับ หลายคนอยู่นะครับ อยู่ช่วยงานกันนะ ตั้งแต่เช้านะครับ ก็นี่แหละครับ นู่นปู่ไปนู่นแล้วนะ ก็นี่นะครับบรรยากาศที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับ ทุกท่านอัปเดตสถานการณ์นะฮะล่าสุดตอนนี้นะกับ adisornfamily นะฮะถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวแอดอัปเดตในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เดือนเหรอ อยู่ไหน กกอกเหรอ อ๋อแสดงว่าอยู่ตอน